โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ ขึงลวดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ ตีนตุ๊กแกให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ตีนตุ๊กแกนะ เพื่อให้ มันเกาะนะครับเนาะอาเนาะ เพื่อให้มันเกาะนะครับ เวลาขึ้นมาแล้วเขาจะได้ มี ตีนตุ๊กแกในการเกาะนะ เนี่ย เราปล่อยเป็นระบบน้ำหยดนะครับ นี่น้ำหยดแบบนี้เลยนะนี่ เราไปทำเป็นแอ่งกระทะไว้นะครับ ไม่ลึกมากเผื่อฝนตก นะครับ ทำเป็นสายน้ำหยดไว้นะครับ เราจะเปิดน้ำเบาๆ
<laughs> ป่านี้ เองเหยียบกระแหลกพอเองเดียวเอง
<laughs> อยู่นะป่าจากรกๆนะฮะ
จากรกๆเตียนเลยสองตีนนี่
นี่นะครับ
ตีนย่ำไปย่ำมา
น้ำก็จะหยดนะครับ ชื้นนะครับ พอเดี๋ยวพอเขาโตเราก็จะเอาสแลมออกนะครับ ตอนนี้เราก็จะให้เขา นี่
ลายไหนลายสั้นลายยาว สั้นหรือยาว
นี่นะครับ น้ำหยด นี่นะครับ อ่ะ เอ็งเอายาวเลยไหม
ยังว่าอยู่เลยนี่
เนาะ
เอาลายยาวเลยใช่ไหม
ใช่
ลายยาวเองต้องขวางนี่เด้ทำไมมันก็แอ่นตรงกลางนี่
ขวางยังไง
เพราะว่าเองไม่ได้ขวางนี่เลย